สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องครับผมออกมาทงไห่ทงนาคือเก่าครับผมมื้อนี้บรรยากาศมื้อเช้านี้ฝนตกครับผม ฝนตกอย่างแห้งเลยครับบรรยากาศช่วง บ่ายสองครับผมเกือบบ่ายสามครับ ยังเย็นดีอยู่ครับผมมื้อนี้นี่ครับ ฝนตกมื้อเช้านี้ได้การแล้วครับผมเมื่อก่อนเพิ่งไปหว่านข้าวนาอีกทงหนึ่งแต่ว่าทงนี้ยังบ่ได้หว่านครับ แต่ว่ามื้อนี้สิออกมาปลูกลิ้นจี่ครับผม นี่ครับ ปลูกลิ้นจี่รอบๆไหนาไหนี่แหละครับที่ผมวางท่อไว้ครับ ระยะห่าง6 เมตรครับผมนี่ครับ ปลูกลิ้นจี่แล้วก็สิปลูกทุเรียนนี่ครับใส่ข้างหน้านี่ เดี๋ยวเป็นต้นลิ้นจี่คือกันครับผมนี่ ขุดมาปลูกครับต้นนี้แต่ต้นทุเรียนนี่ครับซื้อมายังบ่ทันได้ปลูกยังบ่ทันได้หยังเลย ยืนต้นตายครับผมนี่ครับทุเรียนงงเลยครับผม ยืนต้นตาย หายครับผม มื้อนี้ก็ มีเมนูออกมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็ โอ้ หมากอันนี้เฮาสิแก่แล้วตัวนี้ครับบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมครับพอได้กินอยู่ได้ครับผมปลูกเล่นๆก็ได้กิน 2-3 รอบแล้วครับผมนี่ เมื่อแบ่งให้อุ้ยให้ยายพัดแกงอ้ออ่อมได้หมดครับผม แต่มื้อนี้สิเป็นเมนูขมอำลำ มาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่ มะระของเฮานี่แหละครับนี่เมนูแซ่บนี่ นี่ครับโอ้หน่วยนี้เอาไว้เฮ็ดแนว มันใหญ่มันใหญ่มันงามนี่ครับสิเก็บเอาหน่วยน้อยๆมันนี่ครับผม พี่น้องรอชมว่าผมสิกินกับหยังมื้อนี้ ยอมรับว่าขมอำลำทั้งสองอย่างครับผม นี่ครับ ใส่โอ้หลายอยู่ตัวนี้ครับนี่ เป็น10ครับพี่น้องเออคุณนะ บ่ธรรมดา เอาปลูกหั่นปลูกนี่ก็พอได้กินอยู่ครับผมได้การอยู่ เก็บครับผมถ้าเราบ่เก็บกินมันสิแก่ แก่เสียดายครับผม หน่วยนี้พอดีแซ่บนี่ เก็บเอารวดนี่ครับปลอดสารครับผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หน่วยใหญ่มันออกเรืองๆนี่คือ ปล่อยมันแก่เลยครับเอาไว้เฮ็ดแนวนี่ ซุ่มข้างในนี่ครับ โอ้หน่วยใหญ่ตัวนี้ครับพี่น้องเพิ่งพูดนะ บ่ธรรมดาตัวนี้ นี่ครับ ไม่บักใหญ่ครับผม นี่หน่วยน้อยๆนี่เก็บออกมาเลยหน่วยใหญ่เอาไว้เฮ็ดแนวครับผมเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ กินสำนีก็พอแล้วนี่ครับ นี่ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าผมสิพาพี่น้องเอามะระขี้นกนี่กินกับเมนูอย่างมื้อนี้ครับ นะครับพี่น้อง สิทำการ ก้อยเห็ดขมก่อนครับอันดับแรกครับผม จากที่ต้มมาต้มไว้แต่เมื่อคืนนะครับผมมันก็เลยอยาก หดๆจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาแดกลงไปก่อนเลย ปลาแดกผงชูรสครับผม ผงชูรสจักหน่อย ข้าวคั่วครับพี่น้อง ข้าวคั่ว แหมลืมจนได้หมักนาว โอ้ยพลาดเลยครับผม พริกป่นครับพี่น้อง เอา ต้องซีเรียสนะครับเนาะผมมีอ่ะ ใส่ตามที่มีครับผม มีแบบนี้ แซ่บคือเก่าครับผม แม่ลืม หมักนาว นี่ครับ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ซิมเบิ่งครับผมมาดู พอหอมลุยลงไปรวดครับผมมาดู <coughs> คนเข้ากันครับผมไป สีก้อยทั้งข้าวเห็ดขมสีก้อยทั้งข้าวปุ้นนะครับพี่น้อง ข้าวปุ้นกระเข่งหนึ่งเต็มๆเลยครับเนี่ย มาอันนี้ไอ้ก้อยเห็ดขม ก้อยเห็ดขมเห็ดยูคาพี่น้องนี่ครับ ครั้งแรกของฤดูกาลนี่แหละครับผมนี่ โอ้จังใดกับบ่คักนะครับบ่มีหมักนาว เมื่อเอาหมักนาวก่อน เมื่อเอาหมักนาวก่อนพี่น้องเลย หายข้าว นี่ครับแต่สีสันก็ได้การแล้วครับผม นี่ครับ ได้มาแล้วครับพี่น้อง สองหน่วย สีได้การอยู่บัดทีนี้ โอ้ยน้ำเต็มๆเลยละ ครับ สองเปียง ซิมครับผมซิมมาที่นี่ ซิมครับพี่น้องมาดิ ได้แล้ว <coughs> ฮะก้อยข้าวปุ้นมาดิพี่น้อง เดี๋ยวก้อยข้าวปุ้นแล้วมาตั้งกล้องกินน้ำกันนะครับพี่น้องมันสิคลิปมันสิยาวเกินไปแล้วครับเนาะข้าวปุ้นมีอย่างไรครับผม เอาเห็ดเลยกันแล้วกัน ใส่น้ำปลาแดก หน่อยครับผมเห็ดคือกันครับผมกับก้อยเห็ดขมนะ ผงชูรสพอครับผม พริกป่น นะครับ มะนาวครับผม ก้อยคือกันเลยแต่ว่าสิบ่ใส่ข้าวคั่วครับ เวลาสูตรมันสิบ่ลื่นเนาะใส่ข้าวคั่ว นี่ครับโอ้เสียดาย นี่ เปรี้ยวๆจักหน่อยครับผม น้ำตาลจักหน่อยก่อน น้ำตาลจักหน่อย มา คนๆเบิ่งครับพี่น้องบัดนี้ ถ้าข้าวปุ้นมาอยากหนืดๆจักหน่อยเฮาก็เติมน้ำเปล่าก็ได้นะครับผมน้ำเปล่าหรือว่าน้ำอุ่นนี่ครับ ผักหอมลงไปครับผม เนาะเดี๋ยวกินได้นะครับผมมาทีนี้ นะพี่น้องตั้งกล้องกินน้ำกันครับผม ใส่กระหมักมะละ คักๆเบิ่งนี่ครับผมมา มีแต่แนวจวดๆครับอาทิตย์ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งครับผมมาครับผม นี่ครับ ก้อยเห็ดขมครับผม ก้อยข้าวปุ้นครับผมต้มหน่อไม้ ก้อยเห็ดขมกินกับมะระขี้นกขมๆครับพี่น้อง มา แซ่บๆน้ำกันลองเบิ่ง มันสิขมส่ำใดแท้ มาพี่น้อง ก้อยเห็ดขมลองเบิ่งก่อนเลย มะระขมๆ ปลูกเองกินเองครับผม ขมเท่านั้นตัว ขมแต่แซ่บครับพี่น้อง ได้การครับผม ใส่ครับ ก้อยข้าวปุ้น บอกกินน้ำบ่อยบ้ง
บ่เอาเลย เอากล้วยลงที่
จางจักหน่อยครับข้าวปุ้น ปรุงโดนแล้วเดี๋ยวเพิ่ม น้ำปลาแดกจักหน่อย หน่อไม้ต้มครับผม ฝนเริ่มมา เริ่มได้กินหน่อไม้แล้ว จำกับป่นกับแจ่ว สุดยอดครับผม กินข้าวเที่ยงตอนบ่าย 3ตอนแรกกันแล้วเหรอครับบัดนี้ ครับซ้ำกินเล่นเนาะบ่มีข้าว <laughs> ก้อยเห็ดขม ฟ้ามืดมาอีกแล้วพี่น้อง
มันมาเจอ มันไม่อยู่
ย้อนแสงเนาะมันมืดเนาะพี่น้อง
จะน้อยลงเมื่อเลย เดี๋ยวซอยยงมาใส่ได้มั้งนึง ยงมาใส่ขึ้นรถนะ
มาหน้าก้อยเห็ดขม ขมบ่มีที่พี่น้องเอ้ย คือฝนมาอีกแล้วพี่น้อง อ้าวตกดี ได้การอยู่ปีนี้ คนมาในหัวปี
ตัวครอบได้หรือบ่ ฮะแนวครอบกระเบื้อง เอาจากกันจะครู
เจ็บหู
ฮะ
เจ็บหูกับ
เดี๋ยวมาค้านมาเดี๋ยวมา
นี่ครับ
ไม่หอบเลย
เข้ากันครับ ต้มหน่อไม้ครับพี่น้อง แซ่บ
โอ้แนวครอบของมันบอกเบื้อง ครอบเลย
ต้มใหม่ๆเลยครับเนี่ย พุงบินต่ำ บนบ่อยู่บ่เศร้าพี่น้อง
ปากกาบ่มีดีกับ อันนั้นใส่เลย แค่นั้นรู้สิ่งไง ปาดเลย ปาดก็ยิงเลย ขอบปุ๊บยิงเลยขอบยิงขอบยิงขอบยิงเลย แค่รู้สิ่งพาครึ่งพาครึ่งพาครึ่งแบบ สังกะสีก็ได้
มาพี่น้องมา
ถอดตะปูออกยิงเลย
การพี่น้อง ในการพี่น้อง โอ้ฝนจะตกไหลเลยพี่น้อง ขึ้นมาแล้วฝนใหม่เป็นตาย่านนะครับเนาะ นะ แซ่บๆน้ำกัน พี่น้อง
ไม่อาไทยใส่เบรกมาเลยนาวมา มาใส่ ตู้คอนเทนเนอร์
ไปก็ต้อง
ครับครับมาว่ากัน
วันอังคาร
กุญแจรถไอ้พวก
วันอังคารยังไงอยู่
เฮ็ดพี่ สุดยอดพี่น้องได้การ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องอิ่มไร ครับ